โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Grand Piece Online นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเล่นสำหรับมือใหม่นะครับผมที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นเลยนะครับผมว่าเริ่มต้นเล่นเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างต้องซื้ออะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีเล่นคร่าวๆให้นะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมก็เอาโค้ดไปใส่ก่อนได้เลยนะครับผมก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับผมมากดไปที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็เอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับผมโค้ดนี้เนี่ยจะได้ที่สุ่มเผ่า10อันนะครับผมอันนี้เป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับผมโค้ดนี้เนี่ยจะได้ drop คูณ2นะครับผมประมาณ 2,000 กว่านาทีเลยนะครับผมก็สามารถใส่แล้วก็ไปหาของได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเราต้องทำอะไรบ้างในการเริ่มต้นเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมบอกปุ่มก่อนแล้วกันนะครับผมก็ปุ่มก็ WSD เดินนะครับผมแล้วก็W 2 ครั้งเป็นการวิ่งนะครับผม Shift Lock Mouse นะครับผม Space Bar กระโดดแล้วก็ Q เป็นการ dash นะครับผมอันนี้คือปุ่มคร่าวๆนะครับผมแล้วก็ตัว M เนี่ยก็คือหน้าเมนูนะครับผมอันนี้ก็คือกระเป๋าเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นสีม่วงๆเนี่ยเป็นที่อัพ stat นะครับผมก็สามารถมาอัพได้ตามสายที่เราเล่นเลยนะครับผมก็เริ่มต้นเนี่ยผมให้อัพหมัดก็ได้นะ เริ่มต้นนะผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ยัง ไม่มีผลปีศาจนะครับผมใครที่ยังไม่มีผลปีศาจเนี่ยก็อัพหมัดไปก่อนก็ได้นะ หรือใครมีผลปีศาจเนี่ยก็อัพผลปีศาจไปเลยก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่นะฮะต่อมานะครับผมก็จะเป็นการตั้งค่าเนาะอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นรูปเรือแบบนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นการเสกเรือนะครับผม ที่เสกเรือเนี่ยเราจะต้องไปอยู่ตรงน้ำก่อนนะครับผมเราถึงจะเสกได้นะครับผมก็คืออยู่บนบกมันเสกไม่ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกดขึ้นมานะครับผมเห็นไหม เราก็จะเสกเรือมาแบบนี้เลยนะครับผมในการแบบว่าย้ายเกาะนะครับผมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ กดอีกทีนะครับผมก็จะเป็นการเก็บเรือนะครับผมเอาล่ะทุกคนต่อมานะครับผมก็จะมีที่ซื้อนะครับผมมา game pass ต่างๆเนาะก็สามารถมาซื้อได้เนาะแล้วแต่คนจะซื้อนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับด้านปุ่มต่างๆนะครับผมแล้วก็ Inventory ต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในเกมเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเราจะเกิดอยู่ที่เกาะนี้นะครับผม เราจะเกิดอยู่เกาะนี้เลยนะครับผมก็ให้เราเนี่ยมา save ตรงนี้ได้เลยนะครับผมกด save ไปได้เลยนะครับผม ก็ save ตรงนี้นะครับผมเวลาเกิดเนี่ยก็จะได้เกิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ quest level 1เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถกดรับได้เลยนะครับผมเขาจะให้เราเนี่ยไปฆ่าโจรสลัดประมาณ5ตัวนะครับผมแบบว่าลูกกระจอกอะไรประมาณนั้นนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมีจุดแดงๆขึ้นบนหัวนะครับผมเราก็ตีไปนะครับผมประมาณ5ตัวเนาะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ถ้าใครมีผลปีศาจตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับผมอาจจะฟาร์มไวหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ย ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้หมัดฟาร์มได้นะก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับผมเพราะว่า แรกๆเนี่ยผมก็ไม่มีผลปีศาจเหมือนกันนะครับผมก็ใช้หมัดฟาร์มนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแค่นี้ก็ quest ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เวลเพื่อนๆก็จะขึ้นแล้วนะครับผมก็เริ่มต้นเนี่ยฟาร์มเกาะนี้นะครับผมฟาร์มเกาะนี้นะเวล1ถึงเวล15นะครับผมพอเวล1ถึงเวล15เนี่ยเราก็เปลี่ยนเกาะได้เลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเกาะ แซนโดราหรือเปล่านะก็มาทางทิศ W ได้เลยนะครับผมเกาะทรายนะครับผมมันจะอยู่ทางนี้นะ ถ้าเราฟาร์มเกาะแรกเนี่ยเวล1ถึง15เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเกาะได้เลยนะครับผมเกาะแซนโดราเนี่ยมันจะไปทางนี้นะครับผมก็คือทิศ W นะจำไว้ว่าทิศ W นะครับผมจำไว้นะทิศ W นะครับผมไป เราก็ถึงแล้วนะครับผมเกาะแซนโดล่ามันก็คือเกาะทรายตรงนี้เลยนะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็สามารถซื้อเข็มทิศตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็น่าจะประมาณ500เบลีนะครับผมแล้วก็ set spawn ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็มาทำ quest ได้นะครับผมก็ฟาร์มตรงนี้นะน่าจะฟาร์มตรงนี้นะครับผมประมาณ เวล15ถึง25หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวคลิปสอนฟาร์มเลเวลเนี่ยผมจะทำแยกมาให้อีกคลิปแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นการฟาร์มเลเวลคร่าวๆนะครับผม ต่อมานะครับผมก็คือสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมอันดับแรกก็คือปืนนะครับผม ปืนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเดินตามผมมาได้เลยนะคือปืนเนี่ยมันจะซื้ออยู่ตรงข้างในนี้นะครับผมขึ้นบันไดมานะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาตรงนี้นะฮะปืนเนี่ยมันจะซื้อตรงนี้นะครับผมก็คืออันแรกเนี่ย มันอ้าวทำไมผมจิ้มไม่ได้วะอ๋อนี่นะครับผมอันแรกเนี่ยจะราคาอยู่ที่175เบลีนะครับผมก็อันเล็กเนาะแล้วก็อันยาวเนี่ยจะราคาอยู่ที่300เบลีนะครับผมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเพราะว่าฟาร์ม quest แรกๆเนี่ยก็ได้ตังค์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สิ่งต่อมาที่เราต้องมีในการเดินทางเลยนะครับผมก็คือ เรือนะครับผมแน่นอนเราต้องมีเรือนะครับผมก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผม เรือลำเล็กเนี่ยราคาอยู่ที่75เบลีนะครับผมแล้วก็ลำใหญ่เนี่ยอยู่ที่ราคา 2,000 เบลีนะครับผมแล้วก็จะมี ที่ซ่อมเรือด้วยนะครับผมก็คือค้อนตรงนี้นะครับผมก็ค้อนเนี่ยราคา100เท่านั้นนะครับผมแล้วก็การซ่อมเรือเนี่ยเราต้องมีไม้ด้วยนะครับผมไม้ก็ หาจากต้นไม้ก็ได้นะถ้าใครมีผลปีศาจก็พังต้นไม้เลยนะครับผม พังต้นไม้แบบนี้นะครับผมแล้วก็กดเก็บไม้เอานะครับผมถ้าใครไม่มีน่าจะต้องซื้อหรือเปล่า ถ้าใครไม่มีผลปีศาจทำลายไม้เนี่ยก็ต้องซื้อไม้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีเล่นคร่าวๆนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกให้นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีเล่นคร่าวๆนะครับผมแบบเริ่มต้นแบบมือใหม่เลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.